สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ มาถึงโคกหนองนาแล้วค่ะ นะคะ มาดูนะคะ ตกแต่งเนาะ วันเด็กพรุ่งนี้นะคะ นี่ลูกโป่งนะคะ โอ้โห กองใหญ่มากเลยนะคะ ลูกโป่ง ประดับนะคะ เวทีก่อน
บอกก่อนว่าใคร
มีพลังมดด้วยนะคะ นู่นรูปมดตัวใหญ่ วันเด็ก
นั่นเห็นไหม อยากไปหาเบ๊ะแล้ว นั่น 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 ไปหาเบ๊ะแล้ว แม่มันไม่เอาแล้ว
อันนี้ใคร อันนี้ใคร บอกสิ
บอกก่อน เดี๋ยวแม่ปล่อย เร็ว บอกก่อน เร็ว บอกก่อน ไม่รู้ค่ะ พี่ปล่อย เดี๋ยวพี่ปล่อยเอา ไปเร็ว บอกชื่อก่อน
โอ้โห ลูกโป่งมีทุกสีเลยนะคะ นี่ กำลังตกแต่งอีกนะคะ นี่นะคะ จ่าเอ็มก็มาแล้วนะคะ
สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สดใสมากเลยนะครับผม
เออ ไปโชว์ตรงประตู
สดใสมาก
สดใสมาก
มาก็มาโป่งเต็มแล้ว
เขาจะได้รู้ว่าเราจัดวันเด็ก ตรงนี้ไม่ได้ ใช่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปประดับนะคะ ตรงซุ้มนะคะ ด้านหน้าเขาจะได้รู้ว่าจัดงานวันเด็กนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวให้จ่าเอ็มมัดนะ เอาผ้าใส่ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเหล็กมันร้อน เดี๋ยวลูกโป่งแตกตอนกลางวัน
สดใสมากเลย หลากสี
สดใสมีทุกสี อ๋อ นั่นเด้ผ้าน่ะจ่าเอ็ม เอาห้อยลงมาตามผ้า
ด้านหน้าใช่ไหม
เออ ก็ด้านหน้านั่นแหละ เราก็ลอดไปบ่
เออ แอดละลอดไป
มีกุญแจอยู่บ่ล่ะ
ข้อต่อ
นี่นะคะ จ่าเอ็มห้อยตรงเลย
แม่มันขึ้นเลยได้
มัดจากไอ้ตรง
จับแม่
ตรงออ่างลงมาก็ได้เนาะ
หนักไปเติบเลยนี่นะ
เออ นั่นแหละ
แอดแน่ใจว่าไม่เอาไว้อีก
ไม่เอา ถึงแล้วค่ะนะ ให้เรามัดเลย โอเคแล้วล่ะ ตรงนั้นล่ะ เดี๋ยวเราค่อยรูดให้มันติดกันลูกโป่ง
โอเค โอเค ตอนนี้มัดบนก่อน
เออ มัดหัวหันละจ่าเอ็ม โอเค
มันพอดีเลยไหม สองพวง นี่พอดีเลย
สองพวงก็พอดี เพราะว่าอันนี้เราก็เอาไว้ให้มันเห็นตัวหนังสือ
ตอนนี้เราก็ได้ลูกโป่งแล้วก็มามัดนะคะ ซุ้มประตู
มัดได้ไหมจ่าเอ็ม
ได้อยู่ครับ
โอเค
ใช่ไหม โอเค
อ้าวเบนรูดเลยวันนี้นะรูดลูกโป่ง
ประตูนี่คงทนมากเลยนะ
โอ้แน่นมาก
ลงยังไงอะ
เอาไปไงบาดเนี่ย
ก็เราจะค่อยๆดึง
ตรงลงมาเลย
เอาแอนออกไปข้างนอกเลยค่ะ
เออเราก็รูดขึ้นไปให้มันติดกันแล้วก็ค่อย รัดข้างล่าง
เออสวยมันต้องเอามาสองเส้นสองอันนี้ดูกัน
เนี่ยอีกพวงหนึ่งมันอยู่ทางนู้นเออ
มันจะพอ
ล็อกไว้แบบนี้นะจะเอ็ม
งามแล้วงามแล้ว
โอเค โอ้สวยมาก แล้วก็มาฝั่งทางด้านนี้พอดีเนาะมีผ้าไว้ให้กัน
กันความร้อนเนาะ
ร้อนด้วย
กันความร้อนพอดี
ใช่โอ้ยเหมาะมาก สวยแล้วค่ะ
ได้ได้ได้
เหลืออีกฝั่งนี้
ต่อไปก็มัดฝั่งนี้
เออตรงนั้นก็จะเอาตรงนั้นละจะเอ็มเอ้ย <laughs> เออ
ตามตัวนี้แหละ
ใช่
มืดเนาะ
อืมได้อยู่
ทำไมเขาไม่ไปหยอดลงมา
อืม
เดี๋ยวเราก็ค่อยดึงลงมาอีกเออนั่นแหละเว้นดึงลงมาโอเค
พอดีไหมคะ
มัดด้านบนแล้วก็มามัดด้านล่างนะคะ
เดี๋ยวนะ
โอ้สวยมาก
เออ
อ่ะ
สวยสวย
สวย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 
มองมาตั้งแต่ตรงนี้ก็โอ้ยรู้เลยว่าจัดงานวันเด็ก
สวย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 
นี่นะคะ สวยมาก แต่ถ้าลูกโป่งเหลือก็ค่อยทำเป็นทรงโค้งก็ยังได้เนอะเฮ้ยเนาะ
ทำเป็นทรงโค้งจะสวยมากเลย
เออสวยมากแต่ถ้าลูกโป่งละพอนะ
ดีค่ะ
โอเค
โอเค
เอ๊ะ
ขอบคุณครับ
อืม
โอ้โห เอาขนมลงมา
นี่นะคะ
สมทบนะครับ
องค์ปู่
ทาง
ลูกโป่งยังเยอะก็เดี๋ยวให้ป้าประดับตรงนั้นก่อน
ก็ ต้นหนึ่งนะครับก็อยู่ตรงนี้นะ
นี่นะคะ เออเอาบันไดมา นี่บันไดเหล็กเขาชี้ให้เราแล้วเด้
คนที่สูงขึ้นถึงจะได้ เรียกที่โกมาแหละ
เดี๋ยวต้องให้ป้าเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่ง
ว่าซุ้มประตูทรงโค้งใส่ไหม
เรื่องทรายแต่ข้างๆก็พอ
พอแล้วมันสวยแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้แหละ
โอ้ยจะไปบังตัวหนังสือ
บางตัวหนังสือแล้วก็เหล็กมันโดนลูกโป่งไม่ได้นะ
เออมันจะแตก
มันต้องบ้างนะมันเหมือนไม้ไผ่
นี่เดี๋ยวเราจะไปดูไม้ไผ่ก่อน อันดับแรก
ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันเป็นแบบ ดูแบบ
โอ้
มันกระจายอะนะให้มันกระจาย
กระจายก็อันละลูกละลูกแล้ว สอดใส่ไม้ไผ่นี่แล้ว
ให้มันกระจาย
มัดใส่ไม้ไผ่เลยแล้ว
ใช่
มันก็จะทั่วมันก็จะเต็มแผ่นนี้เลย เต็มไม้นี่นะ
เขาก็เอาเชือกครึ่งนี้แล้วถ้ายางถ้ามัดยางจะไม่ยากนะ ถ้าขอดมันจะยาก ถ้ามัดยางปั๊บใช่ไหมล่ะแล้วก็ขอดไว้
ไงนี่ไง ค่อยมัด
มัดยางทุกอันเหรอได้ป้า
เวลาแล้วก็คอดเอาในนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
สอดเข้าใส่เชือกฟางเลยแล้วก็ขึ้นไปมัด
มันก็จะกระจาย
เออกระจายหมดเลยเอาทีละลูกเข้าใจบ่
สมมติว่าจะมัดอย่างนี้ใช่ไหม ลูกนึงเสร็จแล้วปั๊บจะก็ขอดไว้แล้วก็เอาลูกใหม่เข้ามาก็ขอดไว้เรื่อยๆนะ
อ๋อ
อันนี้ขอดแรกตอนนี้นะ
อืม
เจ้าต้องมีเชือกฟางใหม่
เออเดี๋ยวรอท่านลุงพันธุ์มาก่อน
นี่ไงของเจ้านี่ไงโอเคโอเคโอเคนี่ไงไงโอ
ยาวอยู่เลย
เงาอยู่บ่
เคโอเค
อ๋อ
เดี๋ยวเราค่อยๆต่อเอาถ้ามันไม่ถึง
จะมัดอย่างนั้นแหละโอเคขอดไว้แล้วก็
เออมัดกัน อ๋อ
ลูกต่อมาจะก็มัดขอดไว้เหมือนกันมันจะไม่ไหลหากันนะ
เออแมน
ไปเรื่อยแล้วมันจะกระจายห่างๆไม่เป็นไรห่างแบบประมาณนี้ไม่เป็นไร
เออใช่อย่าเอาถี่หลายเนาะ
โอเค ตอนแรกก็ดึงยาวหน่อยตอนแรกอ่ะ
นี่นะคะ เบนทำ นี่นะคะ เราก็จะขอดไปทีละอันละอันเนาะมัด
อืม
เออ โอเคทำแบบนั้นละสวยละ เราไปทำตรงไฟก็ได้เนาะเบนแล้วก็ค่อยหิ้วมา
อ๋อ
ไปนั่งทำที่นู่นก็ได้ ตรงนู้นน่ะ แต่ว่าเราต้องวัดเชือกฟางก่อนนะ
โอ้ ว่าเอาสั้นมายาวค่ะ
เออขนาดไหนเชือกฟางนี่อัน อยากจะมีแล้วก็เอามาวัดนะ
มาหิวมา
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ FC ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีจ้า